สวัสดีครับ ผมนายสุรชาติ ชาญปรีชา รหัสนักศึกษา หก สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ สอง หมู่เรียน หกสองทับสองหก วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง Chord เจ็ด หรือคอร์ดที่เพิ่มโน้ตตัวที่เจ็ด เป็นคอร์ดที่มีการเพิ่มโน้ตตัวที่เจ็ดจากคอร์ดปกติ ซึ่งโน้ตตัวที่เพิ่มมานั้นจะเป็นจุดเด่นและทำให้เสียงของคอร์ดนั้นมีความไพเราะมากยิ่งขึ้น ในปัจจุบันนั้นมักนิยมใช้ Chord เจ็ด นี้ในพวกแนวเพลงป๊อป แจ๊ส บลูส์ โดยวิธีสังเกตง่ายๆว่าคอร์ดนี้เป็น Chord เจ็ด ก็คือจะมีเลขกำกับไว้หลังชื่อคอร์ดเสมอ ซึ่งถ้าอยู่ใน four part ก็จะไม่มีการซ้ำโน้ตตัวเอง เพราะใช้โน้ตตัวที่เจ็ดเข้าไปแทนที่แทน โดยที่เสียงของคอร์ดที่มีการเพิ่มโน้ตตัวที่เจ็ดนั้น ก็จะมีเสียงที่มีความนุ่มกว่าเสียงของเจ้าของคอร์ดเดิม เนื่องจากไม่มีการเน้นเสียงของเจ้าของคอร์ดหรือซ้ำตัวโน้ตของเจ้าของคอร์ดนั่นเอง จึงทำให้มีเสียงที่มีความหลากหลายนั่นเอง ประเภทของ Chord เจ็ด ประเภทแรกก็คือ Major Seven เป็นคอร์ดที่มีโครงสร้างของเจ้าของคอร์ดเดิมเป็น Major Triad และโน้ตตัวที่เจ็ดนั้นมีความสัมพันธ์กับเจ้าของคอร์ดเป็นคู่เจ็ดแบบ Major หรือใช้ตัวย่อว่า M ตัวใหญ่ เจ็ด และจะใช้ชื่อย่อว่า Major Seven หลังชื่อคอร์ด เช่น คอร์ด C Major Seven ในคอร์ดนี้ทางด้านโน้ตสามตัวล่างเป็น Major Triad เพราะว่ามีระยะห่างครึ่งเสียงจากโน้ตตัวแรกมาตัวที่สองอยู่สี่ครึ่งเสียงและสามครึ่งเสียงในลำดับต่อมาจึงเป็น Major Triad ส่วนจากโน้ตตัวแรกไปที่โน้ตตัวบนสุดนั้นมีระยะห่างครึ่งเสียงเท่ากับสิบเอ็ดจึงเป็นคู่เจ็ดแบบ Major ซึ่งเมื่อรวมกันทั้งสองแล้วก็จะได้เป็น Chord Major Seven นั่นเอง Major Minor Seven หรือคอร์ด Dominant Seven เป็นคอร์ดที่มีโครงสร้างของเจ้าของคอร์ดเดิมเป็น Major Triad และโน้ตตัวที่เจ็ดนั้นมีความสัมพันธ์กับเจ้าของคอร์ดเป็นคู่เจ็ดแบบ Minor และจะใช้ตัวเลขเจ็ดนี้หลังชื่อคอร์ด เช่น ซี เซเว่น ซึ่งในคอร์ดนี้ทางด้านโน้ตสามตัวล่างนี้เป็น Major Triad เพราะว่ามีระยะห่างครึ่งเสียงจากโน้ตตัวแรกมาตัวที่สองอยู่สี่ครึ่งเสียงและสามครึ่งเสียงในลำดับต่อมาจึงเป็น Major Triad ส่วนจากโน้ตตัวแรกไปที่โน้ตตัวบนสุดนั้นมีระยะห่างครึ่งเสียงเท่ากับสิบจึงเป็นคู่เจ็ดแบบ Minor ซึ่งเมื่อรวมกันทั้งสองแล้วก็จะได้เป็น Chord Major Minor Seven หรือคอร์ด Dominant Seven นั่นเอง Minor Seven เป็นคอร์ดที่มีโครงสร้างของเจ้าของคอร์ดเดิมเป็น Minor Triad และโน้ตตัวที่เจ็ดนั้นมีความสัมพันธ์กับเจ้าของคอร์ดเป็นคู่เจ็ดแบบ Minor และจะใช้ชื่อย่อว่า Minor Seven หลังชื่อคอร์ด เช่น C Minor Seven ในคอร์ดนี้ทางด้านโน้ตสามตัวล่างเป็น Minor Triad เพราะว่ามีระยะห่างครึ่งเสียงจากโน้ตตัวแรกมาตัวที่สองอยู่สามครึ่งเสียงและสี่ครึ่งเสียงในลำดับต่อมาจึงเป็น Minor Triad ส่วนจากโน้ตตัวแรกไปที่โน้ตตัวบนสุดนั้นมีระยะห่างครึ่งเสียงเท่ากับสิบจึงเป็นคู่เจ็ดแบบ Minor ซึ่งเมื่อรวมกันแล้วทั้งสองแล้วก็จะได้คอร์ด Minor Seven นั่นเอง Minor Major เซเว่น เป็นคอร์ดที่มีโครงสร้างของเจ้าของคอร์ดเดิมเป็น Minor Triad และโน้ตตัวที่ เจ็ด นั้นมีความสัมพันธ์กับเจ้าของคอร์ดเป็นคู่ เจ็ด แบบ Major และจะใช้ชื่อย่อว่า Minor บวกเจ็ด หรือ Minor Major เซเว่น หลังชื่อคอร์ด เช่นคอร์ด C Minor Major เซเว่น ในคอร์ดนี้ทางด้านโน้ตสามตัวล่างนี้เป็น Minor Triad เพราะว่ามีระยะห่างครึ่งเสียงจากโน้ตตัวแรกมาตัวที่ สอง อยู่ สาม ครึ่งเสียง และ สี่ ครึ่งเสียงในลำดับต่อมา จึงเป็น Minor Triad ส่วนจากตัวโน้ตแรกไปที่โน้ตตัวบนสุดนั้นมีระยะห่างครึ่งเสียงเท่ากับ สิบเอ็ด จึงเป็นคู่ เจ็ด แบบ Major ซึ่งเมื่อรวมกันแล้วทั้งสองก็จะได้ออกมาเป็นคอร์ด Minor Major เซเว่น นั่นเอง Diminished เซเว่น เป็นคอร์ดที่มีโครงสร้างของเจ้าของคอร์ดเดิมเป็น Diminished Triad และโน้ตตัวที่ เจ็ด นั้นมีความสัมพันธ์กับเจ้าของคอร์ดเป็นคู่ เจ็ด แบบ Diminished และจะมีสัญลักษณ์วงกลมอยู่หลังชื่อคอร์ดและหน้าตัวเลข เจ็ด เช่น C Dim เซเว่น หรือเรียกคอร์ดแบบนี้ไว้ว่า Full Dim ในคอร์ดนี้ทางด้านโน้ตสามตัวล่างนี้เป็น Diminished Triad เพราะว่ามีระยะห่างครึ่งเสียงจากโน้ตตัวแรกมาตัวที่ สอง อยู่ สาม ครึ่งเสียง และ สาม ครึ่งเสียงในลำดับต่อมา จึงเป็น Diminished Triad ส่วนจากโน้ตตัวแรกไปที่โน้ตตัวบนสุดนั้น มีระยะห่างครึ่งเสียงเท่ากับ เก้า จึงเป็นคู่ เจ็ด แบบ Diminished ซึ่งเมื่อรวมกันแล้วทั้งสองแล้วก็จะได้ออกมาเป็นคอร์ด Diminished เซเว่น หรือ Full Diminished เซเว่น นั่นเอง Half Diminished เซเว่น เป็นคอร์ดที่มีโครงสร้างของเจ้าของคอร์ดเดิมเป็น Diminished Triad และโน้ตตัวที่ เจ็ด นั้นมีความสัมพันธ์กับเจ้าของคอร์ดเป็นคู่ เจ็ด แบบ Minor และจะมีสัญลักษณ์วงกลมและมีรอยตัดตรงกลางอยู่หลังชื่อคอร์ดและหน้าตัวเลข เจ็ด เช่นคอร์ด C Half Diminished เซเว่น ในคอร์ดนี้ทางด้านโน้ตสามตัวล่างนี้เป็น Diminished Triad เพราะว่ามีระยะห่างครึ่งเสียงจากโน้ตตัวแรกมาตัวที่ สอง อยู่ สาม ครึ่งเสียง และ สี่ ครึ่งเสียงในลำดับต่อมา จึงเป็น Diminished Triad ส่วนจากโน้ตตัวแรกไปที่โน้ตตัวบนสุดนั้น มีระยะห่างครึ่งเสียงเท่ากับ สิบ จึงเป็นคู่ เจ็ด แบบ Minor ซึ่งเมื่อรวมกันแล้วทั้งสองแล้วก็จะได้ออกมาเป็นคอร์ด Half Diminished เซเว่น นั่นเอง Augmented Major เซเว่น เป็นคอร์ดที่มีโครงสร้างของเจ้าของคอร์ดเดิมเป็น Augmented Triad และโน้ตตัวที่ เจ็ด นั้นมีความสัมพันธ์กับเจ้าของคอร์ดเป็นคู่ เจ็ด แบบ Major และจะมีสัญลักษณ์บวก Major เซเว่น อยู่หลังชื่อคอร์ด เช่น คอร์ด C Aug Major เซเว่น ซึ่งเครื่องหมายบวกนี้หมายถึง Augmented ในคอร์ดนี้ทางด้านโน้ตสามตัวล่างนี้เป็น Augmented Triad เพราะว่ามีระยะห่างครึ่งเสียงจากโน้ตตัวแรกมาตัวที่ สอง อยู่ สี่ ครึ่งเสียง และ สี่ ครึ่งเสียงในลำดับต่อมา จึงเป็น Augmented Triad ส่วนจากโน้ตตัวแรกไปโน้ตตัวบนสุดนั้น มีระยะห่างครึ่งเสียงเท่ากับ สิบเอ็ด จึงเป็นคู่ เจ็ด แบบ Major ซึ่งเมื่อรวมกันแล้วทั้งสองก็จะได้ออกมาเป็นคอร์ด Augmented Major เซเว่น นั่นเอง และสุดท้าย Augmented Minor เซเว่น เป็นคอร์ดที่มีโครงสร้างของเจ้าของคอร์ดเดิมเป็น Augmented Triad และโน้ตตัวที่ เจ็ด นั้นมีความสัมพันธ์กับเจ้าของคอร์ดเป็นคู่ เจ็ด แบบ Minor และจะมีสัญลักษณ์บวก เจ็ด อยู่ข้างหลังชื่อคอร์ด เช่น คอร์ด C Augmented Minor เซเว่น หรือจะเป็นคำว่า Aug เซเว่น หลังชื่อคอร์ดก็ได้ ในคอร์ดนี้ทางด้านโน้ตสามตัวล่างนี้เป็น Augmented Triad เพราะว่ามีระยะห่างครึ่งเสียงจากโน้ตตัวแรกมาตัวที่สองอยู่สี่ครึ่งเสียง และสี่ครึ่งเสียงในลำดับต่อมา จึงเป็น Augmented Triad ส่วนจากโน้ตตัวแรกไปที่โน้ตตัวบนสุดนั้น มีระยะห่างครึ่งเสียงเท่ากับสิบจึงเป็นคู่เจ็ดแบบ minor ซึ่งเมื่อรวมกันแล้วทั้งสองก็จะได้ออกมาเป็น Chord Augmented Minor เซเว่นนั่นเอง ตัวอย่าง Chord เจ็ด สิ่งที่จำเป็นไว้ใช้ในการหาครึ่งเสียงในระหว่างโน้ตนี้คือ ตารางขั้นคู่แบบครึ่งเสียง ลิ่มเปียโนไว้ใช้เทียบ และกฎของการเปลี่ยนถ่ายระหว่าง Dim Minor Major และ Aug โดยที่วิธีค้นหาว่าคอร์ดนี้เป็นคอร์ดประเภทอะไรก็คือ หนึ่ง ต้องหาชนิดของ triad ของคอร์ดก่อน สอง หาขั้นคู่เจ็ดของโน้ตตัวแรก แล้วก็โน้ตตัวบนสุด และสุดท้ายนำคำตอบทั้งคู่มารวมกันก็จะเป็นชนิดคอร์ด อย่างเช่นตัวอย่างนี้ โดยเนื่องจากคอร์ดนี้มี triad เป็น Augmented Triad และมีคู่เจ็ดแบบ Major จึงเป็นคอร์ดประเภท Augmented Major เซเว่น ตัวอย่างต่อมา เนื่องจากคอร์ดนี้มี triad เป็น Augmented Triad และมีคู่เจ็ดแบบ Major จึงเป็นคอร์ดประเภท Augmented Major เซเว่น ตัวอย่างต่อมา เนื่องจากคอร์ดนี้มี triad เป็น Major Triad และมีคู่เจ็ดเป็นแบบ Major จึงเป็นคอร์ดประเภท Major เซเว่น เนื่องจากคอร์ดนี้มี triad เป็น Major Triad และมีคู่เจ็ดเป็นแบบ Minor จึงเป็นคอร์ดประเภท Major Minor เซเว่น หรือคอร์ด Dominant เซเว่น เนื่องจากคอร์ดนี้มี triad เป็น Diminished Triad และมีคู่เจ็ดเป็นแบบ Minor จึงเป็นคอร์ดประเภท Half Diminished เซเว่น เนื่องจากคอร์ดนี้มี triad เป็น Diminished Triad และมีคู่เจ็ดเป็นแบบ Minor จึงเป็นคอร์ดประเภท Half Diminished เซเว่น เนื่องจากคอร์ดนี้มี triad เป็น Major Triad และมีคู่เจ็ดเป็นแบบ Major จึงเป็นคอร์ดประเภท Major เซเว่น เนื่องจากคอร์ดนี้มี triad เป็น Major Triad และมีคู่เจ็ดเป็นแบบ Minor จึงเป็นคอร์ดประเภท Major Minor เซเว่น หรือคอร์ด Dominant เซเว่น เนื่องจากคอร์ดนี้มี triad เป็น Diminished Triad และมีคู่เจ็ดเป็นแบบ Diminished จึงเป็นคอร์ดประเภท Diminished เซเว่น และสุดท้าย เนื่องจากคอร์ดนี้มี triad เป็น Augmented Triad และมีคู่เจ็ดเป็นแบบ Minor จึงเป็นคอร์ดประเภท Augmented เซเว่น